เพื่อนๆวันนี้ดอกจามาแม่พาบานเต็มเลยค่ะ มาดูกันค่ะ มาดูกัน ดูกันสิคะทุกคนนี่เลย อันนี้ก็มานี่ก็มาอันนี้ก็มาโอ้ย โอ้ย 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 สวยมากเลยค่ะ โอ้อันนี้ก็มีค่ะ โอ้ยทางโน้นก็ สวยทุกต้นเลย โอ้ โอ้ยอันนี้สวยมากเลยค่ะ เพื่อนๆวันนี้